Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ วันนี้มาถึงบทที่ 16 ของพินอินแบบหยางเหล่าซือกันแล้วค่ะ อีก 2 บทก็จะจบหลักสูตรพินอินของเหล่าซือแล้วนะคะ ถึงจุดนี้พวกเราได้รู้จักพยัญชนะทั้ง 21 ตัว รวมถึงพยัญชนะกึ่งสระ 2 ตัวก็คือตัว Y กับ W พอจำได้นะคะแล้วก็ยังมีสระเดี่ยวอีก 6 ตัวบวกกับสระผสมอื่นๆอีกมากมายทีเดียวค่ะ เรายังได้รู้จักการออกเสียง e กับปู้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้เรียนการออกเสียงเบา และก็ล่าสุดค่ะ ก็คือการออกเสียง 3 ค่ะ เราซื้อหวังว่าพวกเราจะมีความรู้เกี่ยวกับพินอินอัดแน่นกันเต็มที่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราซื้อจะขอทบทวนเสียงพยัญชนะ แล้วก็สระทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราซื้อได้จัดทำตารางพินอินรวมทุกๆเสียงที่ผันได้ในภาษาจีน โดยเราจะเรียนผ่านการเล่นเกมกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าบทเรียนใหม่ในวันนี้ค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ เรามาทบทวนความรู้ในการออกเสียง 3 ที่เราเรียนไปในบทที่ 15 กันค่ะ เอาล่ะค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เราซื้อแล้วไปเข้าห้องเรียนพินอินแบบหยางเหล่าซือกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เรามาฝึกออกเสียงวรรณยุกต์เสียงที่ 3 ค่ะ มาทวนกันนะคะ ว่าบทที่แล้วที่เราเรียนการออกเสียง 3 ไปนะคะ เราออกเสียงได้ถูกต้องชัดเจนดีแล้วหรือยังค่ะ พร้อมนะคะ ไปดูคำแรกกันค่ะ คำนี้นะคะ เสียง 3 ตามด้วยเสียงเบานะคะ อ่านว่า我的我的คำถัดมาค่ะ เสียง 3 ตามด้วยเสียง 1 ค่ะเหล่าชื่อเหล่าชื่อ ถัดไปค่ะ เสียง 3 บวกเสียง 2美国美国จำได้ไหมคะ美国คือประเทศอะไรคะ อเมริกาค่ะ美国ถัดมาค่ะ เสียง 3 ตามด้วยเสียง 4 ก่อนนะคะ好看好看แต่นี้ลองฝึกออกเสียง 3 ในหน้านี้กับเราสื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ คำที่ 1 ค่ะ我的2老师3美国และ4好看วันนี้เรามาทดสอบการออกเสียง 3 ตามด้วยเสียง 3 ค่ะ อันนี้มีเปลี่ยนแปลงเสียงนิดนึงนะคะ พอจะจำได้ไหมคะว่าเราต้องเปลี่ยนเสียงตัวแรกเป็นเสียงอะไร เป็นเสียง 2 นะคะ คำนี้อ่านว่าหนีห่าวหนีห่าว ต่อมาค่ะ ฝึกออกเสียง 3 กับ 3 อีกนะคะ เหลาหู เหลาหู จำได้ไหมคะเหลาหูคือสัตว์อะไรคะ เสือนั่นเองค่ะเหลาหู ถัดมาค่ะ3กับ3อีกแล้วค่ะฝึกให้คล่องๆนะคะตัวนี้ต้องเปลี่ยนตัวแรกเป็นเสียง2นะคะจากเหินก็ต้องกลายเป็น เหินเหลิง เหินเหลิง ต่อมาค่ะคำสุดท้ายค่ะเสียง3กับเสียง3นะคะไวยากรณ์ภาษาจีนจะออกเสียงว่าหยีฝ่า หยีฝ่า grammar หรือว่าไวยากรณ์ค่ะหยีฝ่า เดี๋ยวมาฝึกออกเสียงกับเราสื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ1หนีเหา2เหลาหู3เหินเหลิงและ4หยีฝ่า เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วกลับมาทบทวนเสียงสระและเสียงพยัญชนะทั้งหมดที่เรียนไปผ่านการเล่นเกมกันค่ะสักครู่เดียวค่ะ พินอินบทที่ 16 ตารางพินอินรวม เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของพินอินที่รวมพยัญชนะและสระทั้งหมดในพินอินค่ะ ตัวที่ผันได้นะคะนี่ค่ะหน้าตาของตารางนะคะจะเห็นว่ามีช่องว่างนะคะไม่ได้แบบพยัญชนะทุกตัวจะผันทุกสระได้นะคะช่องว่างๆนั้นก็คือเป็นช่องที่ไม่มีเสียงตัวนั้นอยู่ค่ะ เห็นไหมคะทางคอลัมน์ทางซ้ายนะคะลองสังเกตค่ะอันนี้เป็นตัวพยัญชนะหรือว่าเชิงหมู่นั่นเองนะคะเริ่มต้นจากตัว B ถึงตัว R ค่ะจำเสียงได้ไหมคะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะเสียงพยัญชนะทั้งหมด21ตัวค่ะเริ่มจากโปโพ มัวโฟ เตเทเนเล เกเคเฮ จีชีซีซซซ จืชชร21ตัวนะคะและด้านล่างนะคะแถวล่างสุดค่ะบรรทัดสีแดงๆที่เริ่มจากตัว A นะคะ อันนั้นนะคะถ้ามองไปเรื่อยๆเราจะเห็นพยัญชนะกึ่งสระอีก2ตัวค่ะจะมีตัว W กับตัว Y นะคะตัว Y จะใช้แทนเสียง E ก็คือตัวอักษร I นะคะแล้วก็เสียง E หรือว่า U จุดๆนั่นเองนะคะส่วน W ค่ะจะใช้แทนเสียง U หรือว่าตัว U นะคะ พอจะจำได้นะคะนี่ก็คือส่วนของพยัญชนะค่ะตอนนี้มองขึ้นมาด้านบนนะคะแถวบนสุดค่ะอันนั้นคือสระทั้งหมดนะคะหรือว่ายื่นหมู่ค่ะเริ่มจากตัว A นะคะไปจนถึง U จุดจุด AN เลยนะคะนี่คือสระทั้งหมดทั้งสระเดี่ยวสระผสมค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนเสียงสระกันนะคะเสียงสระเดี่ยวนะคะมี R O E แล้วก็ A แล้วก็ R สองตัวนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะคะแล้วก็เสียง E แล้วก็เสียง U แล้วก็เสียง U แล้วก็ U U จุดๆค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สระเดี่ยวทั้งหมดจริงๆแล้วก็จะมี 6 ตัวก็คือ R O E E U E ส่วนตัว A R แล้วก็ I อีกตัวหนึ่งที่ออกเสียงเป็นอือหลังพยัญชนะพิเศษอีก 7 ตัวนั้นนะคะ ก็จะเป็นเสียงที่เสริมขึ้นมาค่ะ ตอนนี้สระผสมกับตัว A นะคะ มีเสียง AI AO AN แล้วก็ ANG นะคะ ออกเสียง I O N อัง ต่อไปค่ะ สระผสมกับตัว O นะคะ มีเสียง O กับ อง 2 ตัวนะคะ สระผสมกับ E มี 3 ตัวด้วยกันค่ะ เริ่มจาก EI เห็นไหมคะ EN แล้วก็ ENG นะคะ ออกเสียงนี้ค่ะ เอย เอิน เอิง ตอนนี้สระผสมกับตัว I ค่ะ มีเยอะเลยนะคะ มี IA ไปจนถึง IONG เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปฝึกออกเสียงสระผสมกับ I อีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจาก IA เรียงไปจนถึง IONG เลยค่ะ เสียง IA นะคะ ออกเสียง เอีย เย เยา โย ยัน อิน อิง ยัง ยง ตอนนี้สระผสมกับตัว U ค่ะ ออกเสียงแบบนี้นะคะ เริ่มจาก UA นะคะ วา โว ไว อุย วน วน วัง วง และสระผสมเซตสุดท้ายนะคะ มี 3 ตัวด้วยกันค่ะ ผสมกับเสียง e ก็คือ u จุดๆนะคะ เริ่มจาก e in yuen 3 ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าเราจะสแกนลงไปดูเร็วๆนะคะ 3 ตัวนี้ใช้ไม่เยอะค่ะ มีแค่ไม่กี่เสียงเท่านั้นนะคะ เป็นใช้กับพยัญชนะตัว N ตัว L ตัว J ตัว Q ตัว X แล้วก็ตัว Y ค่ะ เสียง E นะคะ E in แล้วก็ un ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะสังเกตเห็นว่าสระบางตัวนั้นจะสามารถใช้กับพยัญชนะได้หลายๆตัวเลยนะคะ แล้วก็สระบางตัวใช้กับพยัญชนะได้เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวลองมาไล่ดูสักบางตัวอย่างนะคะทุกคน ยกตัวอย่างอย่างเช่นเอาไปดูสระ A ง่ายๆก่อนเลยนะคะ เสียง R ค่ะ จะใช้กับพยัญชนะได้เกือบทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัว J Q X นะคะ แล้วก็ตัว R ค่ะ แค่นั้นนะคะ เห็นไหมคะ ลองผันดูนะคะ แถวแรกนะคะ ปา พา มา ฟา ตา ทา นา ลา กา คา ฮา จา ชา ซา จา ชา ชา เห็นไหมคะ สระ R ค่ะ ไปดูอีกสัก 2-3 ตัวอย่างค่ะ สระ I นะคะ สระ I ค่ะ ไปดู I นะคะ เสียง I ที่เป็นเสียง E จะมีพยัญชนะ ตัวโปโพโมนะคะ แล้วก็ตัวเตอเธอเนอเลอค่ะ ที่จะผันกับเสียงนี้ แล้วก็ G C C นะคะ แล้วก็ E ค่ะ สุดท้ายค่ะ ลองผันแถวนี้กันดูนะคะ ตัว I ค่ะ E B P M D T N L G C C E ทั้งหมดนี้นะคะจะผ่านกับเสียงนี้ได้ค่ะแต่ถ้าเป็น I ที่ตามหลังตัว Z C แล้วก็ S แล้วก็ Z H C H แล้วก็ S H แล้วก็ตัว R 7 ตัวพยัญชนะนี้นะคะตัว I จะต้องออกเสียงเป็นสระอือค่ะทุกคน มาอ่านกันนะคะ z c s z sh s r พอจะมองออกกันแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาลอง ทดสอบตัวเองดูนะคะว่าเราจะคล่องพยัญชนะผสมกับสระเหล่านี้ได้หรือยังนะคะผ่านการเล่นเกมกับเหล่าซือค่ะเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ เกมของเรานะคะก็ยังคงอยู่ที่ตารางพินอินรวมพยัญชนะและสระทั้งหมดนี้ละค่ะอันนี้เป็นช้อยส์ให้เราเลือกนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะมีคำทั้งหมด20คำค่ะเราซื้อจะอ่านออกเสียงให้เราก่อนนะคะให้เราลองหาดูค่ะว่าเสียงที่เราซื้ออ่านนั้นนะคะ มันตรงกับพยัญชนะและสระตัวไหนนะคะให้ลองเลือกดูค่ะจะเป็น เสียงวรรณยุกต์1กับเสียงเบาเท่านั้นนะคะจะไม่มีเสียง2เสียง3แล้วก็เสียง4เลยค่ะเป็นเสียง1กับเสียงเบานะคะคำที่เราซื้อเลือกมาค่ะมีทั้งหมด20คำค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะคะว่าเราจะหาเจอไหมนะคะคำที่เราซื้ออ่านค่ะคำแรกนะคะ คำว่า ปาชี ปาชี ลองหาดูสิคะว่าปาอยู่ไหนแล้วก็ชีอยู่ไหนค่ะ หรือนะคะจะใช้กระดาษกับปากกานะคะเขียนลงในกระดาษก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวมาตรวจคำตอบกันนะคะว่าเราเลือกกันถูกหรือเปล่านะคะ ปาชีพร้อมไหมคะเราสื่อจะเฉลยแล้วนะคะคำนี้ค่ะ ปาชีอยู่นี่เองนะคะ พอจะเข้าใจแล้วนะคะเกมของเราซื้อเล่นยังไงนะคะไปที่คำที่2กันดีกว่าค่ะทั้งหมดมี20คำนะคะ พร้อมนะคะฟังดีๆค่ะ พินอิน พินอินคุ้นๆไหมคะอันนี้ก็คือพินอินที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ละค่ะ เราจะต้องสะกดยังไงนะพยัญชนะกับเสียงสระอันไหนนะสำหรับคำนี้ค่ะ พินอินเราซื้อบอกใบ้นะคะมีพยัญชนะกึ่งสระตัวหนึ่งด้วยในเสียงในคำนี้ค่ะ พินอินเขียนแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ใช่ไหมคะถูกกันไหมคะ ไปที่คำที่3กันต่อเลยค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเมามี เมามี เหมอะเหมอะเหมอะพยัญชนะอะไรเอ่ย M นั่นเองนะคะ เมาเสียง M กับ AO ค่ะทุกคน แล้วก็มี M กับ I นะคะ เมามีแปลว่าเหมียวน้อยค่ะ เจ้าแมวน้อยนั่นเองนะคะ เมามี ต่อไปค่ะ คำที่4ค่ะ ติงตัง ติงตัง เสียงเตอพยัญชนะตัวไหนคะ สระอิงกับอัง ติงตัง พร้อมนะคะ ถ้าใครยังต้องการเวลาเพิ่มก็พอสไว้ก่อนนะคะ เราซื้อขอเฉลยแล้วค่ะ ติงตังอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ถูกต้องกันไหมเอ่ย ไปกันต่อนะคะ คำถัดไปค่ะ โอโจ โอโจ คำนี้ไม่มีพยัญชนะนะคะ ตัวแรกค่ะ โอ เป็นเสียงสระผสมอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ลองเลือกดูค่ะ บรรทัดแรก โอ คือเสียงไหน แล้วก็โจ มีพยัญชนะด้วยนะคะ แต่เป็นสระเดียวกันเลยค่ะ โอโจ เฉลยแล้วนะคะ โอโจ อยู่นี่ค่ะ ถัดมาค่ะ เกิงชิน เกิงซิน เกิง เสียงเกะก็คือตัว G นะคะ เอิง สระเอิง G E N G นั่นเองค่ะ เกิง แล้วก็ตัวซินนะคะ X I N ไม่ใช่ S I N นะคะ ใช้ X I N ค่ะ ซิน อย่าลืมว่าถ้า S ตามด้วยเสียง I เนี่ย จะต้องเป็นเสียงอือนะคะ ไม่ออกเสียง in ค่ะ แล้วมันก็ไม่มีเสียงนี้ด้วยนะคะ เสียง in จะผ่านได้กับพยัญชนะตัว x นะคะ ถ้าต้องการเสียง s นะคะ เพราะฉะนั้น sin ต้องใช้ xin ค่ะ จะไม่มี sin เลย เห็นไหมคะ ในตาราง เข้าใจนะคะทุกคน คำนี้อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกิงซิน ไปที่คำถัดไปค่ะ อันนี้มีเสียงเบาที่พยางค์ที่2นะคะ อ่านว่าช่วงหู ช่วงหู หูก็คือสระอูนะคะ ทุกคน แต่เป็นเสียงเบาค่ะ ช่วงหู ช่วงหู พยัญชนะคืออะไรนะคะ หุ เห เห หุ ช่วงหู ช่วง เสียง ch แล้วก็สระก็คือ uang ค่ะ ช่วงหู hu นะคะ ตัวหู ช่วงหูหมายถึงหน้าต่างค่ะ ถัดมาค่ะ คำนี้ใบ้ก่อนนะคะ มีพยัญชนะกึ่งสระ1ตัวค่ะ ดูที่บรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ คำนี้ อูกุย อูกุย เจอไหมคะ ตัว อู ก็คือตัวนี้ค่ะ W กับตัว U นะคะ อู กุย ตัวเกะบวกอุย เสียง U กับ I นะคะ อุย อูกุย ตัวนี้ค่ะ อูกุยหมายถึงเต่าค่ะทุกคน ถัดไปค่ะ อยู่บรรทัดแรกๆนะคะคำนี้เสียงปอค่ะ เปเปา เปเปาเสียงปอทั้งสองตัวนะคะอยู่บรรทัดแรกถัดจากบรรทัดสระค่ะ เปเสียงเอกับ e นะคะก็ ei นั่นเองนะคะ เปเปาเสียง r กับ o ก็คือ ao ค่ะตัวนี้ค่ะเปเปาอยู่นี่นะคะ เหนื่อยกันหรือยังคะ ไม่งงนะคะต่อกันค่ะ จัวจื่อ จัวจื่อ G U O นะคะ Z H U O ค่ะ G U O จัวจื่อเป็นเสียงเบานะคะ Z I ค่ะจื่อ จัวจื่อหมายถึงโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะไคเชอ ไคเชอเสียงเคไอไค K A I ค่ะแล้วก็เชอ C H เสียงเอก็ต้องเป็นตัว E นะคะ C H E ค่ะไคเชอหมายถึงขับรถนะคะ ถัดมาค่ะ ตรงซี ตรงซี ฟังดีๆนะคะตรง ซีเตอองตรง D O N G นะคะ C ก็คือใช้ X กับ I ค่ะไม่ใช้ S กับ I นะคะถ้า S I จะต้องออกเสียงซือค่ะ ต้อง X I นะคะเป็น C ตรงแปลว่าตะวันออก C ก็คือตะวันตกค่ะตรง C ตะวันออกกับตะวันตกค่ะ ถัดมาค่ะอันนี้เป็นชื่อของมณฑลมณฑลหนึ่งในประเทศจีนค่ะ เจียงซู เจียงซู เจียงต้องใช้เสียง J นะคะสระ I A N G E อังค่ะเจียงแล้วก็ซู S U ค่ะเจียงซูมณฑลเจียงซูค่ะอยู่ทางตะวันออกของประเทศจีนนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้แปลว่าเครื่องบินนะคะอ่านว่าเฟจี เฟจี เฟเสียงเฟ for เอยเฟ F E I ค่ะส่วน G ก็คือ J กับ I นะคะง่ายๆค่ะเฟจีเครื่องบิน คำต่อมานะคะเป็น adjective คำคุณศัพท์หมายถึงสบายค่ะชูฝู ชูฝูคำที่สองเป็นเสียงเบาค่ะสระเดียวกันนะคะก็คือสระอูชูพยัญชนะตัวไหนดีเอ่ยชู เราซื้อมีกระดกลิ้นค่ะก็ต้องเป็น sh ค่ะชูฝู fu ค่ะชูฝูหมายถึงสบายค่ะ ชูฝูเสียงหนึ่งกับเสียงเบานะคะ ไปกันต่อค่ะตัวนี้มีคำสรรพนามแล้วก็คำกริยามาบวกกันนะคะคำแรกเป็นคำสรรพนามอ่านว่าทา คำที่สองกริยาทิ้ง ทาทิ้ง เสียงเถอะนะคะก็คือ t ค่ะ t a ทา t i n g ทิ้งทาทิ้งเขาฟังค่ะ ถัดมาค่ะชันเจีย ซืออันชันจียาเจีย ชันเจียลองหาดูสิคะในตารางตัวไหนคือชันเจีย เสียงซือก็คือเสียง c ค่ะ เสียงอันนะคะ a n ซืออันชันตัวนี้นะคะเจีย j i a ค่ะ g e r นะคะเจีย ชันเจียแปลว่าเข้าร่วมค่ะ ถัดมาค่ะ ฟังดีๆนะคะฟาเลฟาเลคำแรกเป็นคำเสียงหนึ่งค่ะคำที่สองเป็นเสียงเบานะคะสระเอสระเอนะคะแต่ว่าเสียงเบาก็จะอ่านเอ ฟาเลเสียงเอก็คือตัว e ใช่ไหมคะตัวแรกฟา for r ฟาง่ายๆนะคะพยางค์ที่สองก็คือเล l e ค่ะฟาเลฟาเลแปลว่าส่งให้ละฟาเล หรือว่าอาจจะแบบว่า ได้เงินร่ำรวยมาแล้วนะคะฟ้าเลอฟ้าเลออย่างนี้ก็ได้นะคะรวยแล้วรวยแล้วก็ได้ค่ะฟ้าเลอความหมายนะคะไว้หลายอย่างค่ะ แล้วแต่น้ำเสียงที่เราพูดนะคะ ถัดมาค่ะเนียเยา เนียเยาเสียง e a ค่ะ เนียเนเยเนีย n i e นะคะ แล้วก็เยาถัดมาอีกหนึ่งช่องค่ะ มีพยัญชนะกึ่งสระนะคะมาแทนเสียง I ค่ะ Y A O นั่นเองนะคะเยาเนียเยาก็คือนวดเอวนะคะเนียเยา คำสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนฟังดีๆนะคะคำนี้ รังรัง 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 เป็นพยัญชนะอีกตัวเดียวนะคะที่ยังไม่เคยมีเลยค่ะก็คือตัว R ค่ะรังเสียง ang นะคะรังรัง ตัวที่สองเป็นเสียงเบาค่ะรังรังแปลว่าแบบ บ่นหนวกหูจังเลยนะคะรังรังเปียรังรังอย่าตะโกนแบบมุ่นหนวกหูจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะรังรัง เอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะทดสอบ20คำไปแล้วนะคะ ไม่งงนะคะลองทบทวนดูค่ะตารางรวมอันนี้เราซื้อตั้งใจทำสรุปทั้งหมดให้ทุกคนนะคะ ถ้ามีเวลาลองกลับมาเล่นเกมของเราซื้ออีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะเดี๋ยวเราซื้อจะให้โอกาสนักเรียนนะคะได้ฝึกออกเสียงคำทุกคำในตารางนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่คำที่เราซื้อนำมานะคะแต่ว่าเป็นทุกเสียงของทุกพยัญชนะและก็ทุกสระค่ะ นี่ฮาวสวัสดีค่ะนักเรียน
你好。
เดี๋ยววันนี้นะคะเรามีตารางพินอินซึ่งรวมทั้งเสียงพยัญชนะและสระทั้งหมดเลยนะคะอันแรกเราซื้อกะว่าจะให้อ่านทุกตัวเลยนะคะแต่ว่าสงสารเด็กนะคะกลัวว่าเด็กๆจะหายใจไม่ทันนะคะตอนนี้เราซื้อขอเลือกค่ะพยัญชนะละ1ตัวกับบวกกับเสียงสระนะคะพร้อมไหมคะเดี๋ยวเราซื้อวงคำไหนอ่านคำนั้นดีไหมคะ
ค่ะ
และถ้ามีเวลาแล้วค่อยไปฝึกทุกตัวอีกทีหนึ่งนะคะลองดูนะคะถ้าตัวไหนอ่านไม่ได้เขียนคอมเมนต์มาถามเราซื้อได้ค่ะ ตัวแรกค่ะ
冰
เอาใหม่นะคะ
冰
สระเอิงค่ะลูก
崩
เปิงค่ะถ้าปิงจะต้องเป็นตัว BING นะคะต่อไปค่ะ
冰冰冰
อันนี้พยัญชนะผิดนะคะแต่สระถูกค่ะพิงค่ะพออิงพิงคำต่อไปค่ะเสียงมอนะคะ
ไม่
EA ค่ะ ถ้าเมจะต้องเป็น MEI นะคะอันนี้ต้อง EA มอ e
มี
เมีย อ่านใหม่ค่ะเมีย
เง เง
คำนี้ยากหน่อยนะคะไม่เป็นไรค่ะค่อยๆฝึกไปค่ะต่อไปค่ะ for a
飞
for บวกกับสระ a ก็เป็นเฟค่ะต่อไปค่ะ
兜
ตัว o u o ค่ะ ตัวค่ะ
ตัว
ถ้าโตต้องเป็น dou สองคำนี้มักจะสับสนนะคะถ้า dou จะอ่านว่าโตแต่ถ้า duo จะอ่านว่าตัว uo นะคะ u ก่อนแล้วค่อย o ค่ะแต่ถ้า ou ก็คือ o อ่อนแล้วค่อย u ค่ะเอาใหม่นะคะ ตัว
ตัว
ต่อไปค่ะเสียงเธอบ้างค่ะ ลองดูค่ะ o
偷
ถูกต้องแล้วค่ะโทต่อไปค่ะ เน
闹
เนเอานะคะนี้ไม่ยากค่ะต่อไปค่ะ สังเกตดีๆนะคะ u มีจุดๆด้วยต้องออกยังไง
去
ลี
驴
เลอีลี เพราะว่าเสียงเลอจะบวกกับอูก็ได้เป็นลูแต่ถ้าเห็นจุดๆนี้ต้องอ่านลีคำต่อไปค่ะ
乖
ถูกต้องเลยต่อไปค่ะ
哐
很好
弯
เก่งมากค่ะเดี๋ยวไปดูพยัญชนะอีกหน้าหนึ่งนะคะตัว G C C Z S S Z S S R แล้วก็พยัญชนะกึ่งสระด้านล่างนะคะ พร้อมนะคะตัวนี้อ่านว่าไงดีคะสระอิว
揪
ต่อไปค่ะ
居
ชี อันนี้เป็นเสียง e ก็คือ u จุดๆนะคะแต่ว่าเราจะไม่เห็น u ค่ะเพราะว่า u ที่มาหลัง q จะเป็น e เสมอไม่มีเสียง u นะคะ คำต่อไปค่ะ
春
c in
春
ซุน
春
คำนี้อ่านว่าซุนไม่ใช่ชุนนะคะถ้าชุนต้อง ch นะคะอันนี้เป็นเสียง c ธรรมดาแต่บวกด้วยสระ in ก็คือ u จุดๆแล้วก็ n นะคะกลายเป็นซุน ลองออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะชินอีกรอบหนึ่งค่ะ
熏熏
ต่อไปค่ะ ซือเออ
泽
ซืออูโอ
抽
เป็น OU อีกแล้วต้องเป็น
搓
UO ค่ะชัว ชัวถ้าโชต้องเป็น COU แต่ถ้าชัวเสียง UO ค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะตัวนี้
搓
ชัวต่อไปค่ะนี่อ่านว่าอะไรคะ
水
เจินปังซุยสระอุยค่ะต่อไปค่ะ
抓穿哎春
สระอุนนะคะไม่ใช่อินแต่ว่าอุนชุนชื่ออุนชุนต่อไปค่ะ
是
ชื่อ
瑞
รุยรุย
瑞
ต่อไปเป็นพยัญชนะกึ่งสระบ้างนะคะเริ่มจากตัวนี้ก่อนค่ะ
圆
เอียนเสียงเอียนอีอันนะคะเอียนอีกรอบนึง
圆
ต่อไปค่ะ WANG อ่านออกเสียง อูอัง
汪
วังเจินปังขอบคุณมากนะคะนักเรียนที่มาร่วมฝึกและมันจะยากนิดนึงนะคะแต่ว่าเราค่อยๆฝึกไปจนคุ้นเคยค่ะพอเห็นแล้วจะออกเสียงได้อัตโนมัตินะคะ谢谢你再见。
再见。
好了，这就是今天的课了，别忘我们的口号哦。我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้请点赞、分享和关注，谢谢大家。ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน